สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศของเรา แม้มันจะอยู่ใกล้กัน แต่มันก็ไม่ได้มีความหิวโหยตลอดเวลา บางตัวถ้าอิ่มท้องแล้ว มันก็อยู่นิ่งไม่รบกวนกันเอง และบางตัวก็รู้สึกหิวโหยตลอดเวลา แม้มันจะมีมาร์คที่หน้าผาก ราวกับตัววีก็ตาม และก็มีสัตว์อยู่บางตัว ที่แอบแฝงอยู่ภายในบ้านของเรา เห็นเหล่ามวลหมู่แมลงมารวมตัวกันน่ารับประทานมาก มันก็พยายามจะเกาะตะกายตู้กระจก เพื่ออยากลองชิมเจ้าหนอนตัวนี้ แต่ดูเหมือนมันจะหาทางเข้าไม่เจอครับ เรามาดูความวุ่นวายที่อยู่ภายในตู้นี้จากสัตว์หลายๆชนิด ทุกตัวปลอดภัย เข้าที่ระวังไป ผมเริ่มจากการเห็นแมงปอตัวหนึ่ง เกาะอยู่ที่สวนตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ปีกกว้างราวๆเกือบสิบเซนติเมตรครับ มันเกาะอยู่ที่ใบไม้ก็เลยจับเอาไว้ในตู้ เมื่อผมเอาฟอร์เซปคีบเบาๆ ตรงส่วนก้นของมันนะครับ มันก็งอตัวโค้งเข้าหาบริเวณส่วนท้อง จากนั้นมันก็ดีดตัวเองออกจากฟอร์เซปพร้อมกระพือปีก ปีกของมันนั้นกว้างเกือบเต็มตู้เลยครับ ถือว่าเป็นแมงปอที่มีขนาดใหญ่นะครับ ผมไม่ค่อยเจอแมงปอที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มานานแล้วนะครับ ปกติจะเห็นแมงปอเข็มเป็นส่วนใหญ่ ดวงตาของเจ้าแมลงปอตัวนี้นั้น โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าซูมใกล้ๆจะพบว่ามันมีดวงตาจำนวนมากนะครับ บริเวณส่วนหัว ดวงตาของเจ้าแมงปอสามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศา จัดเป็นแมลงนักล่านะครับ มันสามารถกินผีเสื้อ กินตัวต่อ แล้วก็กินเหล่าแมลงเล็กๆอีกมากมายนะครับ ถือว่ามีฟันที่แข็งแรงมาก ขณะที่เจ้าหนอนที่มีหน้าผากมีม้าคล้ายๆตัววี มันก็แฝงตัวอยู่กับต้นหางนกยูงนะครับ ทำตัวราวกับกิ่งไม้กิ่งหางนกยูง ผมก็ไปหนีบมันมา พร้อมกับตัดกิ่งหางนกยูงที่มันกำลังรับประทานอยู่ด้วยครับ เจ้าหนอนตัวนี้แฝงตัวอยู่กับต้นหางนกยูงมานานหลายวันแล้วนะครับ ผมเห็นหลายวันก็ยังอยู่ที่เดิม แล้วก็กินใบหางนกยูงอย่างอร็ดอร่อยนะครับ โดยใช้ส่วนของฟันข้างหน้านะครับ ค่อยๆลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลง ลำตัวของมันค่อนข้างยาวทีเดียวครับ ราวประมาณ สิบ เซนติเมตร แล้วก็มีสีออกน้ำตาลแดงๆนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัวหนอนของตัวผีเสื้อหรือตัวมอสผีเสื้อกลางคืนหรือเปล่านะครับ พอกินเสร็จก็ทิ้งหลักฐานให้เราดูซะอีกด้วย จากภาพนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ทำร้ายกันนะครับ แม้ว่ามันจะอยู่ใกล้กันก็ตาม เมื่อเรามองไปที่ด้านบนของตู้เราจะพบกับแมลงตัวหนึ่งคล้ายกับผึ้ง แต่ความจริงแล้วมันเป็นมอสหญ้านะครับ เป็นกลุ่มผีเสื้อไม่มีพิษไม่มีเหล็กในครับ ทีนี้เรามาดูการตอบสนองที่มีต่อเจ้าหนอนตัวนี้นะครับ โดยใช้ฟอร์เซปแตะเบาๆ ทั้งส่วนด้านล่างและส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ตรงก้นมันจะอยู่ทางขวามือ นี่แตะส่วนหัวปุ๊บ เราจะเห็นได้ว่ามันจะตอบสนองต่อการรบกวนในส่วนของบริเวณหัวนะครับ หากเราสังเกตให้ดีนะครับ เจ้าหนอนตัวนี้จะมีขาเฉพาะส่วนหัวและส่วนปลายเท่านั้น ตรงกลางจะเว้นว่างเอาไว้นะครับ มันยังสามารถปล่อยเส้นใยออกมาเป็นเส้นใยเหนียวๆเอาไว้สำหรับห้อยตัวลงมา เวลามันมีภัยนะครับ ก็จะห้อยตัวลงมาจากยอดไม้ แล้วก็สามารถเก็บเส้นใยปีนขึ้นสู่ด้านบนได้อีกด้วย ลำตัวด้านข้างของมันจะมีจุดสีแดง ยาวตั้งแต่ส่วนปลายจนถึงส่วนหัวนะครับ แล้วก็มีจุดสีขาวกระจายรอบตัว ผมสังเกตว่าถ้ามันพบว่าตัวเองมีภัยก็จะสงบนิ่งอยู่เฉยๆนะครับ หรือแม้กระทั่งกินอิ่มแล้วก็จะอยู่เฉยๆ ทำตัวราวกับกิ่งไม้เป็นสีน้ำตาล แต่จะไม่เปลี่ยนสีตัวเองให้เป็นสีเขียวครับ หลังจากนั้นผมก็เพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีก ด้วยการใช้ตัวแตนที่พบอยู่บนใบพินทองนะครับ ตัดมาทั้งรัง ระหว่างตัดนี่ก็กลัวมันแตกรังนะครับ แล้วก็ต่อยเรา แต่ว่าเมื่อเราตัดเบาๆ มันก็จะไม่แตกนะครับ ก็หยิบมาเบาๆ ระหว่างนี้เองก็ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ ผมพยายามพลิกใบพินทองให้หงายขึ้น เพื่อจะได้เห็นรังแตนชัดเจนครับ แม้จะขยับผิดพลาดไปบ้าง เจ้าแตนก็ไม่แตกรังนะครับ มีแต่เจ้าแมงปอตัวใหญ่นั้นแตกฮือ แล้วก็พลิกจนสำเร็จครับ ทุกอย่างก็สงบลงชั่วคราวครับ แต่หลังจากเหล่าแตนพวกนี้นะครับ รู้ตัวว่ารังถูกรบกวน พวกมันก็เริ่มแตกฮือออกมาจากรังครับ แล้วก็กระจายตัวอยู่ภายในตู้นะครับ แต่นั้นเองก็มีเจ้าจิงจก ผู้ที่เห็นเหล่าแมลงอยู่เต็มตู้ เกิดความอยากรู้อยากเห็น เอ๊ะ หรือไม่มันก็อาจจะอยากกินเหล่าแมลงเหล่านี้นะครับ มีทั้งหนอนตัวใหญ่ๆ ตัวแตนมากมาย มีแมงปอตัวโต ตัวเล็กตัวใหญ่ มีมอสหญ้าด้วยอีก ณ ที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ขนาดแท้ ดูเจ้าหนอนตัวนี้นะครับด้นตัวเองขดไปขดมานะครับ ดูแล้วน่าสนใจ ดูไปดูมาก็เพลินตาดีนะครับ เวลามันขดตัวด้นตัวเองขึ้นไป โดยใช้ส่วนหัวและส่วนท้าย เว้นตรงกลางไว้ที่ไม่มีส่วนขา ครับดูมันนะครับ ปุ๊บ หลบเข้าไปด้านหลังแล้วก็ ขดไปขดมาทั้งตู้นะครับ เจ้าตัวนี้ไม่กลัวแมลงอะไรสักตัวนะครับ นี่เริ่มโวยวายแล้วครับ เจ้าหนอนตัวนี้ แล้วก็ไป แอบไปยุ่งวุ่นวายกับเจ้าแมงปออีกต่างหาก แมงปอก็ไม่สนใจ มีแต่เพียงเจ้าจิ้งจกที่อยู่ภายนอกตู้ เริ่มมีมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ จ้องกันมาจะกินแมงปอดี หรือจะกินหนอนดี หรือจะกินแตนดี หรือจะกินมอสหญ้าดี โอ้ยน่ากินน่าหม่ำไปหมดครับ แม่ อุดมสมบูรณ์ของแท้ขนาดแท้ขนาดนี้
おいしい。
หามานานแล้วครับ เห็นแล้วก็กลืนน้ำลายอึกเอื้อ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 กกันเลยทีเดียว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ภายนอกตู้ เข้ามาในตู้ไม่ได้ เจ้าหนอนตัวนี้ก็ไม่กลัวนะครับ แม้จะมีจิ้งจกเฝ้าจับตาดูอยู่ภายนอก เวลาผ่านไปจนถึงช่วงมืด มันก็ไม่มีใครทำร้ายกันนะครับ มีแต่เจ้าหนอนนะครับ เดินวนเวียนภายในตู้ มีแมงปอตัวใหญ่นะครับ บินฉวัดไปฉวัดมา แล้วก็มีจิ้งจกจ้องจะรับประทานเหล่าแมลงเหล่านี้อยู่เต็มไปหมด ส่วนเจ้าแตนก็มารวมตัวกันนะครับ อยู่บริเวณข้างตู้นะครับ ไม่รู้พูดคุยอะไรกัน อาจจะหาทางออกไม่ได้ แม้ด้านบนจะมีรูระบายอากาศนะครับ ผมไม่ได้ปิดเอาไว้ แล้วก็หลังจากรุ่งเช้าผมก็เปิดฝานะครับ ปล่อยทุกตัวออกเป็นอิสระ เจ้ามอสยาก็ไปคนแรกนะครับ ตามมาด้วยเหล่าตัวแตนที่ค่อยๆบินไปทีละตัวสองตัวครับ บินขึ้นบินไปบินมา บางตัวก็บินไปติดใยแมงมุมด้านข้าง อยู่บริเวณหลังคาก็มีนะครับ และหลังจากนั้นพี่ใหญ่ของเราก็เริ่มขยับปีกและรู้ว่า มันอาจได้รับความอิสระเร็วๆนี้ครับ แต่เจ้าแตนก็จะเป็นตัวลำดับที่สองที่บินออกไปนะครับ ทีละตัวสองตัว ผมก็เริ่มขยับให้เจ้าแมงปอตัวใหญ่นะครับ บินออกไป สู่อิสระภาพอย่างแท้จริง ไม่มีใครทำร้ายกันนะครับ เป็นแมงปอตัวเล็กนะครับ นี่ หนีบมาที่หางเบาๆนะครับ แมลงแมงบางตัวเราก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยให้มันปลอดภัยนะครับ จับมันมาแล้วก็ต้องปล่อยมันสู่คืนธรรมชาติครับ แล้วผมก็จะหนีบรังแตนเปล่าๆรังนี้นะครับ ขึ้นไป พร้อมกับพี่หนอนตัวนี้นะครับ ที่เอาเส้นใยมาติดเอาไว้ นะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปปล่อยคืนสู่บนต้นหางนกยูงต่อไปครับ ใยของพี่หนอนตัวนี้ค่อนข้างเหนียวทีเดียว นี่ผมลองเอามือมาทาบให้ดูขนาดนะครับ ว่ามันมีขนาดใหญ่แล้วก็ พาไปปล่อยคืนสู่บนต้นหางนกยูงตามเดิมครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดี บ๊ายบาย
ありがとう。